เห็นตลอด ลายเนาะก่อน โอ้ย มันคือแข่งได้ปะ มันแข่งปกติป่ะ
มัน สับบ่ถูกแล้วมันเนาะ
นี่เฮ็ดหยังนี่
ปวกกระต่าย
แซ่บกันวะ
แซ่บอืม
เออ
แล้วบ่ได้ถงมาบ่
คือมันกรอบเนาะ กรุบกรับกรุบกรับเลยอะ
แบบมันยังน้อยอยู่หั่นนะ เพราะว่ามันใหญ่กะตัวดิ
สบายดีพี่น้องบ้องไปบัสกูสุคนตอนนี้ เฮาอยู่ที่บ้านเวิร์นกระเบาเนาะอ่าเมืองปากงืมตอนนี้ เฮามาหาพี่น้องเนาะมา
มาหาน้อง
หานอให้เพิ่นมามาหานอนำทีมโดยสาวนาดเนาะ สาวประจำบ้าน เวิร์นกระเบา สิไปหานออยู่เอ่ออยู่ไสวะ
อยู่นะ
เขาเอิ้นนี่หยังอยู่นี่
เอ้ยน้องปลาขาว
น้องผาขาว เออ สิเอาเมื่อนฝากกัน พ่อกับแม่อยู่ ในเมืองพุ่นละ มาหาเอง ถ้าสิได้หรือบ่ได้ก็เบิ่งเอาเด้อย่านปบยุงเขาว่ายุงหลายเนี่ยนะการแต่งตัวกะ ประมาณนี้แหละ
อย่าอุดนุ่ง
หาตัวหาได้หลายอยู่ว่ะแต่ละมือน่ะเอาย่างย่าง หาได้หลายบ่ละ
ลาละ
โอ้ยจับเสียมคือซื่อตี เอาเกิดการผิดกันเกิดขึ้นเนาะ
คือบ่ไปทางนั้นซะทีนี้
ผู้นำทาง โอ้พนะเอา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  โอ้ลมโซอีกวะนี่ เออให้หู้เนาะว่าอยู่นี่มันมีคุ้มเนาะกะให้ให้ระวังว่าซั่นซะ <laughs> ลมเบรกกันอีก
ระวังเลย ระวัง
แล้วก็เอาดีเลย
โอ้ขุมตัวนี้อันตรายดีเลย ลมเองอีก ขาเบิ่งกล้องอยู่เอง น้าผู้ใดตัวนี้
งานที่เรา
แค่นี้เขตนี้น้ำมันบ่เคยท่วมเนาะท่วมอยู่อ่ะ
ท่วมท่วมฮอดนะเฮือนแล้วนะ
หมดร่วมความ
เริ่มเข้าป่าละ
อะไรครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาในป่าแล้วเนาะ
ตอนนี้
เริ่ม
เข้าไปหา
หา
เลย
หนอละ สุสิได้หนอหนึ่งมันบ่เป็นง่ายๆเด้อผู้ใดที่ว่าอัน ไปตลาดหั้นนะไปซื้อหนอแล้วต่อเจ้าแท้ต่อว่าหั้นนะเออก็ให้เบิ่งคลิปนี้ ว่ามันสัวสิหาได้หนอหนึ่งบ่แม่นง่ายๆบรรยากาศ
ยังไม่ มันยังไม่ได้ไปหาหม
อันนี้คืออันเนี่ย
เนาะ
นอปลาขาว
หนอปลาขาวบ่ซุ่มหนออย่างอันนี้หม้อหนอมันหมูอะ
เออนอมันหมูครับ
หนอมันหมู
นอกตัวเขาจะไปฟังเห็นน้ำเส้น
เออ เอาไปแกงบ่แซ่บว่ะตัวนี้
เก่งเก่งได้ถ้ามันขมมันอะไรอะไรแซ่บกว่า
เออ
ไม่ได้นอนนะ อืม นอนติดกับฉัน นอนนั่งดิมันอยู่นั่งดิ
เข้ามานี่ก็ย่างสบายเนี่ย
บักซ่า เรียกเป็นปอย เข้าป่ากำลังจะเข้าป่าหัวหน่อไว้ครับ
เอา
ตัดเอาเสียมมานี่
เข้าไปดีวะ ว้า
เห็นแล้วว่านอโอ้นอเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือนออย่างก็
นอนไร
นอไร
แน่
ไปใช่ไหมมันไหลล่ะแน่
<laughs>
บ่แม่นละ
เขาจะสับอะไร
ขับรถขับรถ
อ้าว
เออนี่แหละ
ไม่ได้หนอก็เลย
สิ่งที่ว่ามาแต่งตัวเบาๆมื้อนี้บ่แม่นหยังไดบ่ได้มาขุดเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไอ้จับให้
มาถือ
เดี๋ยวไปซับให้นะ นี่อันนี้อ่ะ หน้าตาของนอ
โอ้
เอา
หาโนน้องถูมาพี่
พวกนี้
ว่าวิชาการใหญ่กะ สุดยอดเลย
เดี๋ยวแล้ว
เออหัวแตก
ก่อนหนึ่งกันที่มีประมาณสองสามนอ
ว่าออกมาแม่เสียงคุณน่ะ
เอาไว้แม่เอาไว้ใส่ละนอนโอ้เข้าเอาเข้าอันนั้นละ
เออ
ว้าว
เขาเรียบร้อยแล้วเด้
เอาอีกสอง
อันนี้บ่มีนอกันนักเลยเนาะอันนี้เนี่ยทั้งน้ำทั้งผ้า
เอามาพี่ละ เขาอยากนะเข้าเข้าแม่ก็ได้มีก่อนนี่ป่ะ
เออเอาออก
มันหกนะเขาก็อยากเข้าอยู่ ต้องอยู่ดีกว่า หรือว่าผมมี
โอ้งามเนาะตัวนี้
นอที่สาม นอที่สามนอที่สี่
นอที่สี่ดิ เขาหาบ่เป็นเขาจับอันนี้ให้อย่างเดียว นี่ ได้สีนอละ แต่ว่านักนักอันนี้ มียากันยุงแล้วก็มีน้ำเนี่ยแหละมันหนักนะ
อืมทำไมเออ
แม่นป่ะ
อืม
อ๋อเซียนเซียน
เรื่องหน่อไม้ไว้ใจหนู
แบบนี้ได้แซ่บนะเห็นตัว
อืม อืม
เห็นนี่บ้าน
อืม
ยิ้มเป้ยแล้วแหละแม่แอนี่ สุดเท่านั้นแกงหน่อไม้
เรายิ้มแล้วเห็น
ได้ปะหนอใช่
ใช่
โอ้ยอู้สี่ห้าหนอ ธรรมดาแล้วท่าน ใส่พายกระเป๋ากันเนาะ ใส่สุดเอ่อ
คิดว่าเห็ดปวก
อุลตร้าแมนพนมานะ
คุณพวกวะ
แม่นว่าเห็ดปวกใส่บังดู อ่า
ดอกเดียว
มามา
มาแล้วชอบเนี่ย
ได้เห็ดปวกนำ
เลยนะ
อืม
ชอบเนี่ย
ทางมันบานแล้วเนาะ
ไม่ใส่
เด็ก คือบ่เห็น
อยู่ใส่
นี่
ตาดีแท้
คือบ่เห็นว่ะ
อืม ได้เรื่องได้เรื่อง ถือว่ามีประโยชน์เนาะเอามานี่เนาะ
อ่ะ แล้วคือบ่เห็นฉันตาดีใช่
บ่ห้ามเจ้าตัว
แต่หัวบ่ใช่
ใช่ มีจักหน่อ
หน่อเดียว แต่ว่าอันนี้เขาจะเอาแล้ว
โอ้เอาเลิกที่สุดเลยเนาะ
เออเดี๋ยว
มันออกหน้าดินน้อยเดียวแต่ว่ามันอัน อยู่ลุม ตัวนี้ก็แม่นตัวนี้
ตัวนี้
เออน้อยพุ่นว่ะ
แต่มันน้อย
ไม่เอา
เออแก่โพด
นี่มันออกว่ะ
ไม่ได้ เบิ่ง
มันแข็งไปนะคุณว่ะ
มันซับบ่ถือใช่บ่ เอา มันอยู่ไส อือ เด้
ตอนนี้เริ่มเก็บหนอใส่กระสอบแล้วป้าได้หลายไปแล้วพุ่นว่ะ
อืม ได้หลายหลายว่ะ
หน้ากับป้าไว้นี่ก็ได้ตี
เอาไว้นี่ก็ได้
เออมันจึงเบาเนี่ยถือจะผ้ามันไป
แล้วก็
ได้หลายไปไหนพวกนี้ อืมเริ่มหลายละ
สมหน้า สมหน้าคนหาหน่อไม้
สมหน้าผู้สาวมันก็เบาเนาะอันนี้ก็เป็นปลาไหลไปเลย ปลานอไหล มันก็เป็นกอน้อยๆเนาะแต่ว่ามันให้นอคือให้นอใหญ่ใช่ปะ
มันขึ้นกับก่อเฮาก่อได้กะ มันมันขึ้นกับ
นี่เห็นอีกละ ได้หลายวะผู้บ่าวอาจารย์ ฮะได้หลายบ่ เสื้อสไปเดอร์แมนหักนี้ ที่คุณไว้สอบคุณไว้สอบ ใช่ ป้าโถ
เอาไปไว้
เป็นการหานอที่บ่ต้องใช้เสียมเนาะ ใช้เสียงอย่างเดียวเย้ ว่ะ
เอาไว้ไว้
เอาไว้หันแม่จึงบ่นักก็จึงอันนั้นนะปะสอบไว้นี่
ไอ้พวกไอ้โซนเอาละ มุนไปเลย จับไง
ไม่ใช่ฮิปโปไอโซ
เหนื่อยแหละไป
เริ่มมีการอูดยุงกันเกิดขึ้น ผู้ใดเป็นอ้ายผู้ใดเป็นน้องอันนี้เป็นอ้ายวะ อ้ายแล้วก็
น้อง
เหมือนเรื่อย
เอ้ย
เออ
น้องแล้วก็ต่อ
อาย
เออ น่าเป็นอันเอื้อยไง คิดว่าหมอนี่เป็นอ้ายใช่หรอคือมาตัวน้อยแท้ป่ะ
อือหือเป็นอะไร
อีพ่อคุณเป็น
อันนี้นี่
อีพ่อกับอีแม่คุณเป็น
อันนี้หัวหน้าครอบครัวตีตัวนี้
เอา ติดอยู่บ่
ไอ้แจ้งหยัง
แขวมันคือปะปุงเลยป่ะ คือแขวอีหลาเลยแขว
เที่ยวมันซ้อน
แขวซ่อนแบบอีหลาเลียมันตลอดเอาลิ้นดันมันออกตลอดมันก็สิออกมา
ออกแล้ว
ลิ้นดันมันอีหลาเลยออกทั้งในพุ่น
บ่วะ
ลิ้นดัน
บ่วะ
บ่บ่
เอา
มันต้องได้เสียบน้ำตลอดใช่ป่ะเฮาย่างไปใส่ก็ได้เสียบน้ำหรือว่าจับไปน้ำใช่ป่ะ
จับไปนำ
จับไปนำ
ว้าย บ่ได้ซอยอย่างพอปานใดดอก
อืม
ไปซาดย่าง
อันนี้เขาไว้ในห้องที่ว่ามันสี่เหลี่ยมที่ว่ามันมีพื้นที่จำกัด เออเจ็บครับ
ไม่เอา
นี่ปัก ไปไปอย่าง เริ่มหานอต่อ
หาไปแล้ว
มาแล้วกระสอบนอบ่เห็นเนาะ
อือหือหายเลย
บ่เคยมีตี
บ่ เฮ้ยบ่หลัง
จะมาหลักหน่อไม้กันอย่างเนาะ
เออ
มามามาสิถือ
เอาเฮือนนั่นเหรอ
น้ำคือบ่อเมียนพุ่นวะ
เอาเอาไปนำตัวเนาะเฮ้ยยากเลยสะ เอาซอกหาเนาะไป เข้าแล้วได้ไหม
โอ้นี่เด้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  นะอยู่นี่เด้ออันหนึ่ง สองนอ หนึ่งสอง เห็นบ่ท่านผู้ชม นี่ เฮาบ่มีเสียมเนาะแล้วก็อีนอหนึ่งอยู่นี่ บ่มีเสียม ให้ผู้ขุดเป็นเพิ่นว่าขุด
จะลองซับเบิ่งอะ
มา
จะลองซับปะ
ให้สาวบ่าวถือกล้องให้แน่
ว่าให้เราดื้อ
จำหน้าจอเด้อ
อ่า
ถ้ามันดับแล้วจำหน้าจอเด้อ โอ้ย
ตายละ ไม่สับ
บ่แม่นเราบ่เคยหาเคยหาอยู่แต่บ่ได้มันหลายปีละตั้งแต่ออกจากนี้ไปก็บ่ได้ค่อยมาหาเนาะ
บ่คนหาเนาะ
แม่นบ่วะ
เจ้าเจ้าลอง
โอ้ย <laughs> รำคาญเลยนี่นะ ให้หาว่าเป็นนี่นะ นี่เนาะ โอ้ย มันคือแข่งได้ปะ มันแข่งปกติป่ะ
มัน สับบ่ถึกแล้วมันเนาะ
นี่
สุดท้ายหน่อไม้
นอนอีด ตัวนี้ ยังไงดีตัวนี้
ตัดก็บ่เป็น
สูงโพด <laughs> สิได้กินบ่นอนี่
ได้ได้ได้ ผ่าน
โอ้ถึกยามดิถึกน้อยยามดิว่าเฮ็ดเนาะหานอบ่เป็น ตายแล้วสิได้เมียของเขาบ่นี่บ่
อืม เออเออ่
อาโถยามกันขนาดเว้ย เอา สองนอที่แบบ
สมนะ
เบาๆไปเลยบ่บ่บ่หยังบ่มีซีนติดเลย
ไปเอา ฮัด
อ่า
บ่เอา แม่เฮ็ดปวกนะไอ้โช
เอาไหมเอาไหม
ดอกน้อยไอ้โซ เอ้า
มันบานเนาะเบิดเนาะมันบ่จุ่มเนาะ
อันนี้มันไม่ใช่ปอกเลย
เนาะเออ
คนละเฮ็ดปวกว่ะ
อืม
อันนี้พวก มันส่งเหรอพวกกิ๊ก
พวกกิ๊ก
แบบมันออกเฮละดอกนะ
เออพอได้ได้เก็บไปซื่อๆว้าน้อยไงแท้ตัวนี้
เก็บไปซื่อๆแบบ
ไปซอบ เข้าไปหาในไป
ตลอด ลายเนาะก่อน
แก่แบบเลยหลายแต่ก็เอาไปเลย
รอบใหม่
ที่ได้จากน้อยอะ
บรรยากาศของการหาหน่อ อากาศดี บรรยากาศดี แล้วก็รู้สึกม่วน โดนๆได้เฮ็ดอิหยังแบบนี้เทื่อหนึ่ง ได้หน่อมาเต็มกระตาเลย แต่ว่าอยู่ในสอบมันก็มี เฮาสิหาให้มันได้หลายที่สุดแล้วเฮาสิเอาเมือในเมืองเนาะ นครหลวง เอาเมือฝากพ่อกับแม่ ให้ได้ต้มกิน แล้วก็สิเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งหั้นแหละ เออ ว่าแกงหน่อไม้ไร่มันเป็นจั่งใด นี่ เซียนเซียนเซียน เอ้า กำลังย่องเว้ย นี่ อากาศก็ดีดีมื้อนี้ ดีแต่ฝนบ่ตกหำหัวเนาะ
เออกับตะวะคือกัน
เนาะมันจะหลายปะน้อยบ่ใหญ่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดว่ะ เฮ็ดหยังนี่
ปวกกระต่าย
แซ่บกันว่ะ
แซ่บอืมแซ่บอีหลี
นักพี่ก็มีบักหลาย
โอ้ยังมันบานนี่เนาะ
คุณไอ้โจ้นอกลาดมาไปพ่น
ป้าโถ
อู้หักเบิดละ
อืมเบิ่งในเด้อน่ะ
นี่
ผู้ที่เป็นแต่แซ่บไอ้โจ้
โอ้ไอ้โจ้
ป้าโถ
มันก็มี
บ่ฮู้หยังเลยป้าโทรไปซื่อๆ
ปวก
อยู่ใส่แล้วดอกหักนี่
เปิดบ่
เบิ่งดูจับเบิ่งดูมันเป็นจั่งใดโอ้แข็งๆเนี่ยคักเนาะ
แข็งได้
เออ มันอัน มันน้อยได้นี่นะเขามันใหญ่นะก็
เอาหยังใส่เนาะบัดนี้ ใส่อันนั้นมันสิบ่บ่หักว่ะ
ถุงเขาก็บ่ได้เอามา
ไอ้พวกอะ
อืมพวกกระต่ายอยู่ซ่อนพุ่นกันนี้ซะ
เก็บเอาให้เบิด
อืมมือจิ้มเอา
ตอนอันเห็ดปวกใหญ่เกินนะเขาก็ไปเก็บได้บอกอะไรนะ
หักยากว่ะ เบิ่งดู
ลองเก็บเบิ่งเอ้ย
หักลองเอ้ยเดี๋ยวก็ได้หักปบปับปบปับนะ
แป๊บนึง
ดึงออกก็ได้ดีมันก็มี
บ่นี่สิเอาไว้ใส่เอานี่สิลองดึงเบิ่ง
อ่ะ
ดึงเอาเลยว่ะ
หักเอานี่
อ้าดังแป๊กแป๊กแป๊กพุ่นน่ะ
พี่ก็มี
เอาอืม
เอ้ยไอ้โจ้
อืม
แล้วบ่ได้เอาถุงมาว่ะ
คือมันกรอบเนาะ
เออ
กรุบกรับกรุบกรับเลยอะ
แบบมันยังน้อยอยู่อะนะพอมันใหญ่กะเออดิ
แห่งน้อยแห่ง
เอ้ยง่อยหักคักเนาะ
แซ่บอีนี่น่ะแบบเขาไปแกงเหรออืมแหละ
น้ำร้อยจนหอย
ว่า
<laughs>
เสื้อเฮาอะ
อืม
เอาแกง
เสื้ออย่างไร
อ่าทางนั้นก็หัก
แม่น้ำลายเฮา
ตกใครเสื้อวะ
หักได้ป่ะ
บอกหาใครเสื้อวะ
เอาซะ
ฮะ
หักได้ป่ะ
ไหนเนี่ย
แป๊กแป๊กแป๊กเสียงโหนะ
เข้าใจวะ เสียงโคตร
บ่เคยเห็นเว้ยเห็ดอันนี้
เห็ดปวกกระต่ายเขาเจ้าเอิ้นนะ
บ่ค่อยเห็นอยู่ตลาดเด้
นี่ส่วนไหนเขาจะบ่ได้ขาย
นั่นเลยเพิ่นไม่ได้ขาย
กินเองเหรอ
อืม
ฮะไอ้เจซี่เราก็ไปแกงกันเลยค่ะ
อืม
เออ
โอ้ได้กรอบหนึ่งได้เจียวไปด้วยเนี่ย
บ่ได้แกง
หลายนัดแกงหนึ่ง
ได้แกงหนึ่ง
โอ้ได้แกงหนึ่งอ่ะเอาใส่ใส่น่ะ
บ่รู้แหล้ว
เอาไปเอามาเก็บเห็ดแล้วเหรอบ่มีอันใส่
บ่ได้
ล่าสุด
ได้ถุงมาใส่ละ
มันกรอบเลย
ใช่ไหม
เอาไปให้บักลากัน
เพราะ
นี่คือหน่อที่หามาได้เนาะอืม
ขอนไม้
ถือว่าได้หลายอยู่ถอกเลยถอกเลย
พ่อไปไสบ้าน
ฮะ
พ่อไปไส
ถอกเอาเอาอันนี้ที่เอาแต่กระตาที่ใส่
เอาเห็ดออกก่อน
เออเฮาสิบ่จับยากกว่าเก่าบ่ทำถอกใส่
แบกเอาบักลาแบก
เออกูเหลือแดง
เออ
เอามาใส่เลย
ห้าหกโลเองนะบ่ได้หลาย
เฟาะเฟาะ
สุดยอดเลยก้นกูพี่
ก้นมันก็อยู่ตรงนี้
โอ้
อืม
เก็บใส่ไปเลย
อู้หลายเติบ
ก้นกระต่าย
เอามาใส่
ไปเลย
มันต้องมาซ่อมก่อนนะ
อืม
หาอีหาเมือเลย
นี่ก็คือหน่อไม้ที่เราหามาได้ทั้งเบิดเนาะเราก็สิตัดปลายมัน ตัดแล้วก็ซ่อมหน่อยหนึ่งเพื่อยัดใส่ถุงสบาย แล้วก็จะเอาใส่รถจักรเรานี่แหละเอาเมือในเมืองเออคนหาหน่อก็นึ่งข้าวเป่าไฟล่ะสวยหั้นนะเราก็สิขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะเออคนถ่ายก็บ่จำเป็นต้องเห็นหน้าก็ได้เบิ่งแต่หน่อไม้แหละก็ได้มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อไปแล้ว